เราหยิบยกมาพูดคุยนั่นก็คือหุ้น HMPRO ครับคุณผู้ชมครับ เราเริ่มเห็นอาการที่เริ่มกลับคืนมาฟื้นตัวได้บ้างแล้วนะครับสำหรับตัวของ HMPRO นะฮะก็เลยหยิบมาพูดคุยกัน เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราต้องยอมรับครับว่าราคาหุ้น HMPRO ของเขาเนี่ยนะฮะถอยลงมาอย่างแรงเลยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ใครจะไปเชื่อว่าเราจะเห็นราคาหุ้น HMPRO ที่ในระดับต่ำกว่า 10 บาทนะครับ เอาล่ะนะฮะสาเหตุสำคัญของ HMPRO ที่เขาถอยลงมาครับคุณผู้ชมครับ ก็เกิดจากเรื่องราวของ
ค่ะ
คนคาดการณ์เรื่องของผลประกอบการอาจจะไม่ค่อยสวยมากนัก โดยเฉพาะในช่วงของไตรมาส 2 เพราะอะไร เพราะปกติแล้วไตรมาส 2 ถ้าเกิดใครจำกันได้ช่วงประมาณสักเนี่ยแหละ ปลายมิถุนายนนะฮะเขาจะมีการจัดงาน
ค่ะ
Home Pro Expo ครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าปีนี้ ผมไม่เห็นนะ
ค่ะ
สำหรับงาน Home Pro Expo ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยว เดิมเนี่ยเขาจัดแบบนี้นะฮะแต่ว่าสิ่ง ล่าสุดเนี่ยวิธีการเขาจัดเขาเปลี่ยนไปจากเดิมที่จัด Impact เมืองทองธานีเขาก็เปลี่ยนไป Home Pro Super Expo ครับคุณผู้ชมครับไปจัดหน้าร้านออนไลน์แทนนะฮะเพื่อที่เขาจะลดค่าใช้จ่ายสำหรับการเช่าที่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีแบบว่า ตัวแบบใหญ่ๆแบบช่วงที่ผ่านมานะครับก็เลยมีการมองกันว่าเอ๊ะไตรมาส 2 ของ HMPRO เนี่ยจะมีการ ลดลงหรือไม่อย่างไรสำหรับตัวของสถานการณ์ รายได้ของเขาหรือว่ากำไรของเขานะครับ รวมไปถึงแน่นอนแหละเรื่องราวของเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
กำลังซื้อผู้บริโภคที่ชะลอตัวดอกเบี้ยที่สูงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวของ HMPRO เนี่ยคนยังไม่ได้มองมากนัก แล้วก็ถูกเทขายพร้อมๆกับตลาดหุ้นที่ถอยลงมาครับคุณผู้ชมครับอย่างไรซิก็ตามนะฮะผมก็ลองไปเช็คดูนะครับว่าตกลงว่าเป็นอย่างไรนะฮะบริษัทเขามองภาพ HMPRO จริงๆแล้วเป็นอย่างไรเขาบอกออกมาว่าทิศทางครึ่งปีหลังนะครับจะมีการเติบโตจากการทำโปรโมชั่นตลาดมากขึ้นนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าตัวของ Same Store Sales Growth เนี่ยยอดขายต่อสาขาเดิมจะเติบโตมากกว่าช่วงของครึ่งปีแรกนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเขาตั้งเป้ายอดขายสาขาเดิมที่เติบโตเนี่ย 2-3% นะครับส่วนสาขาใหม่ที่เปิดในปี 2566 และ 67 จะมียอดขายโต 5-7% ครับคุณผู้ชมครับทีนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจสำหรับ
ค่ะ
HMPRO นั่นก็คือสถานการณ์ของ PE ของ HMPRO ณ ขณะนี้ที่ต้องยอมรับครับคุณผู้ชมครับว่ามันต่ำจริงๆนะฮะผมให้คุณผู้ชมดู
อืม
PE ของ HMPRO จะสังเกตเห็นได้นะครับว่าตัวของ PE HMPRO ถ้าเอาแบบ ย้อนหลังตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ 18 เท่า ถ้าคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูในก่อนหน้านั้นเนี่ยจะสังเกตได้ว่า HMPRO จริงๆแล้วเนี่ยเขาซื้อขาย PE อยู่ในระดับประมาณสักเกือบ30 เท่าหรือว่า 20 กว่าขึ้นไปนั่นเองแหละครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะไอตัวที่ราคาหุ้นที่เขาลงมาแล้วก็ทำให้ PE ของเขาเนี่ยลดลงมาตามเนี่ยมันเกิดจาก อย่างที่เราบอกกันไป และอนาคตจะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับ จริงๆแล้วเนี่ย Bloomberg Consensus เขามีการคาดการณ์ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะฮะเอาล่ะนะฮะในช่วงของไตรมาส 4 ปีนี้นะครับคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าคนอาจจะยังไม่เชื่อนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ คนก็ตั้งความหวังไว้ถ้าสมมุติว่าแบงก์ชาติมีการลดดอกเบี้ยอุปสงค์เกี่ยวกับสินค้าที่เกี่ยวกับบ้านก็จะเพิ่มขึ้นมานั่นเองแหละครับรวมไปถึงในฝั่งของภาครัฐบาลถ้าเกิดว่าเดินหน้าใส่เม็ดเงินเข้ามาอย่างที่คุณพิชัยนะฮะชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่จะเสริมขึ้นมาได้นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งตรงนี้แหละฮะเขามองภาพว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะมองว่าเฮ้ยโฮมโปรมันถึงจุดอิ่มตัวแล้วหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมองอย่างนั้นได้บ้างนะครับแต่ว่าเขาจะมีตัวหนึ่งที่เป็นกลุ่มโฮมโปรชื่อ
ค่ะ
Mega Home นะครับ Mega Home เนี่ยนะฮะก็เขาจะขายสินค้า House Brand มากขึ้นแล้วก็ เขามองภาพแบบนี้ครับว่าสัดส่วนยอดขาย Mega Home จะเพิ่มขึ้นมานะครับเดิมเนี่ยอยู่ประมาณสัก 16.6% อาจจะมีโอกาสในการเพิ่มขึ้นเป็น 20.9% ในปีนี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่อย่างไรเสียก็ตามเนี่ยก็ ถ้าเราจะหวังเราต้องหวังตัวหลักมากกว่านะครับคุณผู้ชมครับ ผมเช็คนักวิเคราะห์หลายคนนะครับให้เป้าโฮมโปรเกิน 10 ทั้งนั้นเลยนะครับต่ำๆก็ประมาณสัก
ค่ะ
12 บาทนะครับสูงๆก็ประมาณสัก 15-17 บาทครับคุณผู้ชมครับมาดูในภาพของโฮมโปรในเชิงของกราฟกันบ้างนะครับว่าในเชิงของกราฟเนี่ยโฮมโปรเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะมองเกมกันแบบไหนอย่างไรจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าโฮมโปรนะฮะได้มีการเพิ่มขึ้นมาบ้างแล้วนะครับหลังจากที่เขาลงไปแตะจุดต่ำสุดบริเวณประมาณสัก8.50
ค่ะ
บาทโอ้โหใครจะเชื่อนะฮะว่าโฮมโปรหล่นไปที่8.50
<chuckles>
บาทนะครับตอนนี้เนี่ยเข้ามายืนเหนือ
ค่ะ
29.25 บาท สตางค์แล้วนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเขาเกินเส้นกลาง
ค่ะ
Bollinger Band นะฮะ
อืม
เอาล่ะมันอาจจะมองภาพว่ายังเป็นขาลงอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครตีกราฟเนี่ยผมแอบตีให้คุณผู้ชมดูหน่อยหนึ่งแล้วกันจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าตัวของกราฟเองนะฮะเราลุ้นกันบริเวณประมาณสัก9บาท
ค่ะ
30นะครับถ้าเกิดว่าเขาทะลุตรงนี้ขึ้นมาได้เนี่ยก็จะเป็นเชิงบวกนะครับระยะยาวสำหรับโฮมโปรนะฮะยังพอใช้ได้นั่นเองแหละครับคุณผู้ชมครับติดตามดูกันต่อไปครับ